สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์กับผม อาจารย์มดดำทำนายด้วยศาสตร์อักษรรูนโบราณ ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของท่านว่า ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ การเงินของท่านเป็นเช่นไรครับ การเงินของท่านที่เกิดในราศีมีนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ อักษรรูนที่ผมหยิบได้นี่คืออักษรรูนที่มีชื่อว่า เคนาร์ ผมมองว่าสภาพดวงการเงินของคนที่เกิดในราศีมีนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ถือว่าดวงการเงินดี จะมีในเรื่องของการรายได้เสริม จะมีในเรื่องของรายได้เพิ่มเข้ามานะครับ ดวงนี้อาจจะมีเหมือนกับว่าการแตกยอดทางการเงินอ่ะ อาจจะมีการลงทุนทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆ ปลูกพืชปลูกผักทำธุรกิจอะไรก็ตามครับ ที่เป็นรายได้เสริม ทำให้มีเงินเพิ่มเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ดวงการเงินของคนราศีมีนในช่วงนี้เนี่ย ถือว่ายังอยู่ในช่วงที่ทรงตัวอยู่ครับ ไม่เจ็บไม่จนไม่ถึงขั้นเสียจนหมดตัว ถือว่าทรงตัวไปเรื่อยๆ หากท่านต้องการทราบเกี่ยวกับการเงินของท่าน สามารถโทรมารับฟังเพิ่มเติมได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วกดโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับ สวัสดีครับ